ไม่แพ้ก็ชนะ ทำไม่ได้
เธออาจจะมีแอป
เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความจริง
ไม่มีแอป
ไม่ต้องการฝืน คืนรักเธอกลับไป จากนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ต้องตัดใจ ทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบัน
ทำไมมีแต่คนเลือก
ส่วนฉันนั้นเป็น
ม่วง ม่วงก็ได้
อดีต
แม่มันมีแต่มันใช้แค่สองอัน แม่ว่าต้องโหลดสองอัน
นานๆ ได้ไหม
เนี่ยเป็นอันเก่า แม่มันมีอันเก่า
เป็นสิ่ง
เราต้องแอดยังไงอะ
สุดท้ายเพื่ออำลา
ไม่พี่ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้นะ สีขาว และอันนี้สีดำ
เป็นรัก
เอาสีไหน
ก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ให้เครื่องน้ำตา
โอเค เห็นตรงกัน
มานะคะ มานั่งฟังเพลงเบาๆ ชิลๆ กับบรรยากาศเรียบง่ายที่ระเบียงเคียงน้ำ 1 โคราชค่ะ ขอเชิญพี่ๆ เพื่อนๆ ผ่านโคราชแวะเข้ามานะคะ เข้ามาอุดหนุนราคาย่อมเยา ฟังเพลงเพราะๆ ชิลๆ บรรยากาศดีๆ เชิญที่ระเบียงเคียงน้ำโคราชนะคะ
เอาสีอะไรนะ
เราเปิดทุกวันค่ะ
ไม่แพ้ก็ชนะ
ก็สวยนะ
อยู่ นี่คือบรรยากาศรอบๆ นะคะ เราจะมีโซน อันนี้เป็นโซนคาราโอเกะค่ะ ห้องคาราโอเกะส่วนตัว ด้านหน้าเป็นโซนดาดฟ้านะคะ ด้านบนนี้นะคะ สามารถจัดเลี้ยงได้ค่ะ งานวันเกิด งานเลี้ยงทุกอย่าง จัดงานแต่ง ขอให้แต่บอกนะคะ ราคาย่อมเยา สถานที่ฟรีค่ะ ชาร์จแต่ค่าอาหารอย่างเดียวค่ะ เรามีห้องจัดเลี้ยงใหญ่ด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนนั้นเป็นห้องคาราโอเกะ ห้องจัดเลี้ยงใหญ่ค่ะ กอดฉันนานๆ ได้ไหม
สิ่งสุดท้ายเพื่อ
ตรงนี้ก็เป็นโซนห้องคาราโอเกะเหมือนกันนะคะ จุคนได้ 10 ถึง 30 คนค่ะ
ไว้นานหรอกนะ แค่ทำ
เป็นรักก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ ขอสัญญา กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายลา ไม่รักเธอไม่นานหรอกนะ
ของมันน้อยลงเยอะมาก มันเหมือนแบบ
แค่ท
มันลงของน้อยมาก หรือคอลเลคชันมันไม่มีของ
ำก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้
ฉันขอสัญญา
จะไม่ร้องไห้ ให้แค่น้ำตา
กอดฉัน